ระหว่างทางครับ จะไปเมืองคอง แล้วก็เห็นจุดแลนด์มาร์คที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆสวยๆเราก็เลยว่าเอ๊ะ ไหนก็มาแล้ว จอดถ่ายจากน้อยเนี่ยเปียง <laughs> ไปครับถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดินทางกันต่อครับทุกคน
ระหว่างทางครับก็จะมีหมู่บ้านหนึ่งติดกับดอยหลวงเชียงดาวแบบใกล้สุดๆเลยหมู่บ้านนี้ครับมีชื่อว่าบ้านนาเลาใหม่กับวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบนี้เลย บุ้ยวิวขนาดนี้ครับก็ต้องย่างเล่นหมู่บ้านจากน้อยนึง
นี่รถแดง น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง กับวิวนี้เลยครับคุณ บ้านแสงตะวันน่าจะเป็นโฮมสเตย์นะตรงนี้ โอ้โหวิว สุดยอด
เป็นการกินกะเพราไก่ไข่ดาวที่โคตรสุดยอดเลยครับอาหารหลักสิบแต่วิวหลักล้าน
นะครับแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านวังริมคองซึ่งก็จะเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นฟีลประมาณนี้ครับ นี่ เงียบสงบ อากาศ แดดออกครับช่วงนี้แดดออก นี่ล่ะ ย่างลงไปเบิ่งน้ำ หน่อยนะ ไปสัมผัสน้ำหน่อยว่า เย็นส่ำใดน้ำเมืองคอง โอ้ปลา น้ำใสมาก เห็นปลาปะ ปลา มีหอดปลาว่ะ เย็นจ้อยจ้อยเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดา เอา ไปหอดแล้วเมืองคอง เมื่อบ้าน <laughs> เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันห้องพักของเฮา ในค่ำคืนนี้ครับ นี่ ทางเขาโอ้ มีอัน ลม สีเขียว นะ อันนี้สามารถ มีโซ่หนังหนาสินอนได้อยู่ นะครับอันนี้ครับมุมนอน บาทนี่เอาแล้วบักนัด คือ อันนี้กันยุ่งให้นะครับนี่ ระยะยุ่งนี่รับประกันเลย ครับ อันนี้ก็เป็นอันวิว เดี๋ยวเปิดให้เบิ้ง เอาหัว นั่นนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
วันนี้จะพาผมัไปล่องแพใช่ไหมครับ
บ ครับผมพาไปล่องแพ งั้นเราไปลุยกัน
โอเคครับผมพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
ครับผม
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
เอ้ยอยู่บนธรรมครับผม
พี่บุญธรรม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้พี่บุญธรรมนะครับ
เป็นคนขับรถ
เป็นคนขับรถ
ครับ
แต่ว่า
มีตากับหลานไปเป็นเพื่อน
อ๋อโอเค
ไปคน
ได้เลยครับ
บังคับแพให้
ครับผม
นั่งอยู่ด้านหน้าแล้ว
นั่งอ๋อแต่ผมนั่งหลังเนาะโอเคครับ
สองคน สองคนตาหลาน
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับเชิญครับผม
โอเค ไปล่องแพครับทุกคน
มาเมืองคองในช่วงมกราเนี่ยทางรีสอร์ทแนะนำครับให้ไปล่องแพชมวิวสวยๆริมน้ำแพที่ผมกำลังจะไปล่องเนี่ยเป็นแพจากชาวบ้านในชุมชนครับซึ่งก่อตั้งขึ้นมาเพื่อกระจายรายได้ให้แก่พี่น้องในชุมชน
เราใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีครับ
ชั่วโมงกว่าครับ
1 ชั่วโมงกว่าๆ
ใช่ครับ
โอ้
เกือบชั่วโมงครึ่งอะฮะ
มืดพอดี
เดี๋ยวค่อยๆไป
ครับ
ให้ตาแวะถ่ายรูปไป
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ล่องแพไม้ไผ่ชมวิวธรรมชาติลำน้ำแม่แตง มีช่วงระยะทางประมาณ 5-7 กิโลเมตรครับใช้เวลาในการล่องแพแต่ละรอบเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับกระแสน้ำ ผมว่ากับเพื่อนดีกันเนี่ยครับ ชิลๆสบายๆบ่ต้องคิดอีหยังหลายย้อนเท้าแช่น้ำเย็นๆเนี่ยอุ้ยโคตรฟินเลย
นี่อุ้ยอุ้ยหัวเกือบชน อุ้ย ระวังลูกระวังระวังระวัง บอกว่าน้ำแบบนี้เราโคตรชิลเลย เราเจอโป่งแง้นมาแล้ว <laughs> อันนี้สบาย ไปมาแล้วครับตา ไปช่วงหน้าฝน น้ำเป็นสีโอวัลตินเลย <laughs> คือตอนไปโป่งแง้น เดินไป
หน้าฝนนี่ตอนนี้ก็ยังแพ้แล้ว
ครับ ครับ ตอนไปเดินเข้าไปโป่งแง้นขากลับขี้เกียจเดิน นั่งแพไป
นอกจากวิวทิวทัศน์แล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งมีชีวิตริมแม่น้ำแม่แตงหลายอีหลีครับพี่น้องเบิ่งแล้วเนี่ยกับเพิ่นตาดีเด้อครับ
เดลต้าเก่งมากเลย พาพี่นัทถึงที่อย่างปลอดภัย เย้
เมืองคอง ชุมชนน้อยๆในอ้อมกอดขุนเขา ผมเคยได้ยินแต่ซื่อครับบ่เคยมาจากเที่ยวเลยครับพี่น้อง การมาของผมเที่ยเนี่ย ถือว่าตัดสินใจมาโดยเลือกให้เมืองคองเป็นจุดหมายปลายทางของทริปนี้เลยครับ เมืองคองยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์และก็เงียบสงบ ชาวบ้านหมองนี้ครับค่อนข้างให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาป่าไม้ส่งผลให้เมืองคองเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลา ผัก และก็สมุนไพรนานาชนิด ภายในชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาเจ้าของได้จากทรัพยากรที่มีอยู่ มีลำน้ำสายน้อยๆชื่อว่าแม่น้ำคอง ไหลผ่านทั่วหมู่บ้านหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนแถวนั้น ขันมาเที่ยวในช่วงฤดูเฮ็ดนาครับพี่น้องกสิพ้อกับความเขียวขจีของทุ่งนาตลอดสองข้างทางถนน
ข้าวค่ำคืนนี้ ผมกินอะไร คนใส่อันมาเป็นแบบอันนี้แล้วอะ ปิ่นโต โอ้มาดูกันครับ เป็นอาหารพื้นบ้านครับ ของภาคเหนือ โอ้หลายเติบ สวยงามมาก
อะไรก็สักอะไรอ่ะ แล้วคุยไปกรุงเทพไปที่จังหวัดยาเนี่ยกูไปอยากยังไงปิ้งมาคุยไปกรุงเทพเนี่ย
อันนี้
ไปติ๊ก
เก็บมาเลยไหมคะ
ครับจบเลยครับแม่ครับ
เนาะ
รสชาติอาหารเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยครับ ดีเลย
พี่ทำเองนะ
ฮะ
พี่ทำเอง
ขอดูหน้าเจ้าของหน่อย
เอา
นี่คือ
ก็ถ่ายรูปเมื่อกี้ไงที่
คนทำอาหารนะครับทุกคน
โอ้โห
ก็คือ
อ๋อ
ชื่ออะไรครับคุณพี่
พี่ชื่อเล่นชื่อกบจ้ะ
พี่กบทำ
อ๋อจ้ะ
นี่คือฝีมือพี่กบนั่นเองครับนี่
<laughs>
รสชาตินี่ยกนิ้วให้เลยครับ
อ้าวเหรอคะขอบคุณค่ะ
นิ้วโป้เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
มาคนเดียวว่าสองแพท
ตอนนี้เป็นเวลา 5:30เราจะเดินทางไปจุดชมวิวที่เมืองคองครับ ชื่อจุดชมวิวว่า เด่นทีวี
โอ้ อากาศตอนเช้าเนี่ยโคตรหนาวเลยครับ แต่ด้วยความที่อยากเห็นทะเลหมอกเนี่ยหนาวส่ำใดก็ทนได้ครับพี่น้อง ตอนแรกผมก็นึกว่าก็แค่อากาศหนาวล่ะ ที่เป็นอุปสรรคนะแต่บ่แม่นครับทางขึ้นไปจุดชมวิวเนี่ย โอ้ยทางโคตรสั้นเลยครับพี่น้อง แล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ20กว่านาทีพุ่นล่ะ มาฮอดแล้วได้ผิงไฟเนี่ยก็ไข้ขึ้นอยู่
ที่นี่เขาเรียกอะไรพ่อ
เด่นทีวีครับ
เด่นทีวี
ครับ
มันเป็นมายังไงทำไมถึงชื่อว่าเด่นทีวี
ก็ เมื่อก่อนพ่อเขา เป็นแฟน หมัดมวยอ่ะเขาสาย ป้องกันแชมป์
อ่า
มาดูกันที่นี้
อ๋อคือแบบเป็นจุดเดียวที่สามารถดูทีวีได้
ครับผมที่เมืองคองครับผม
คนเมืองคองก็ต้องขึ้นมาที่นี่
มาที่นี้เหรอครับ
เหรอ
พวกพ่อนี่แหละ <laughs> ลุยมา คนไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็เดินนะลูก
อ๋อครับ
10 กว่าโลนะครับเดินกันเสียเวลาทั้งวันแหละมาตั้งเช้าเลย
คือเหมือนเป็นรอบชิงแชมป์
ครับผม
ดูพ่อใหญ่เขาทรายกาแล็กซี่นะ
ครับผม
โอ
ป้อง้กันแชมป์
ครับครับครับ
มันไม่มีอะไรที่จะดีกว่านั้นแหละลูก
ครับผมอ๋อ
เมืองคองสมัยนั้นครับ
ครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจุดที่มีสัญญาณชัดที่สุด
ครับผมที่สุดของเมืองคองครับที่นี่แหละ
ครับแล้วใครเป็นคนค้นพบว่าตรงนี้มัน
ก
ที่ที่
็
มีสัญญาณ
มีชาวบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ครับ อ๋อชาวบ้าน
ที่มา
อ๋อแล้วงี้ไม่ต้องแบบแบกทีวีแล้วก็
เอาครับผม
เดินตามเขาเนี่ยเหรอ
ไม่ครับหาสัญญาณนะครับประมาณนั้นแหละลูก
จริงครับพ่อ
ครับผม
โอ้
สมัยนั้นยังเป็นไอ้ซิงเกอร์ขาวดำนะไม่ใช่สี
สิ่ง อ๋อ
ดูกันนะมาทั้งสองเครื่องมันจะมีขอนไม้ ไม่สนนี่แหละมันจะล้มประมาณนี้แหละ
ครับพ่อ
ก็เอาวางขอนไม้ละ
อ่า
ดึงหนวดกุ้งขึ้น
โอ้โห
ไอ้ สุดยอดแล้วลูก
สุดยอดมาก
เอาแบตรถยนต์ผูกติดมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ
ขึ้นมาคนที่มีมอเตอร์ไซค์ก็รับ
อ๋อ
ภาระไอ้ ของไอ้เป็นแบตเป็นทีวี
อ๋อ
ผูกมัดกันมา
ครับ โอ้แต่ว่าวันนี้ถือว่าโชคดีมากได้เห็นทะเลหมอกด้วย
ครับผมครับผมนี่แหละที่มาที่ไปเป็นเด่นทีวีตอน เป็นจุดชมวิวตัวนี้นะครับ
ครับพ่อ นี่จะบอกนะว่าเราจะขึ้นเนินนี้เนี่ย ที่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะพ่อ
ไร่ขิงครับ
ไร่ขิง
ครับผม
อ๋อ
พ่อนี่แหละเป็นคนเรียกอ่ะปีที่แล้วมงมาเช่าปลูกขิง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
พ่อเป็นคนลุยขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเขาอะไรอ่ะก็
อ่า
ไล่ขิง
ไร่ขิงเลย
ครับผม
โอเค
ติดปากตลอดนี่แหละครับ
ครับพ่อสวยงามมากเลย โอ้โห
อันนี้มันยังฟุ้งขึ้นเลยนะลูกเนี่ยถ้ามันเตี้ยกว่านี้มันจะสวยมากใกล้ตัวเรา
ครับ อืม
ก็บ่เคยคิดคือกันเด้ครับ ว่าเมืองคองเนี่ย นอกจากสิมีวิวในโตเมืองที่สวยงามแล้ว ยังมีวิวที่โคตรธรรมชาติ และโคตรสวยงามซ่อนอยู่หลายหม่องเลยครับเฮ็ดให้การมาเมืองคองของผมเทียเนี่ย รู้สึกประทับใจ และหลงรักมนต์เสน่ห์ของวิวทิวทัศน์เมืองคองเข้าไปเต็มๆเลยครับ เมืองคอง อำเภอเชียงดาว มาลองใช้ชีวิตแบบเนิบๆและสิหลงรักเหมือนผม